รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door.
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมและวันนี้ที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านจะต้องรู้จักอย่างดีที่ใครที่เป็นสาวก Mercedes-Benz และยิ่งดูหนังเรื่องสงครามส่งด่วนเข้าไปบอกเลยนะครับผมตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับผมหายากจริงๆสวยเดิมจริงๆผมพาเดินชมสีสันรอบคันก่อนว่ามันคือรุ่นย่อยตัวไหนอะไรยังไงแต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดมาอยู่ในช่อง Smart Car มันต้องพิเศษหน่อยสิครับผมเพราะว่ามันคือ อี สอง สอง ศูนย์ ตัว Masterpiece นะครับผมบอกเลยว่า Masterpiece นี่แค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าความเป็น Masterpiece ผลงานชิ้นเอกนะครับผมเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมครับกับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ อี สอง สอง ศูนย์ Masterpiece เป็นตัวสุดท้ายปี เก้าหก ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวตากลม New Eye นั่นเองนะครับผมนี่คือรถสุดยอดในตำนานที่วิศวกรลืมใส่วันหมดอายุครับผมเขาบอกว่าเป็นรถที่ขับดีจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าขับดีจริงๆด้วยความที่สมรรถนะการ ที่เขาผลิตออกมาได้มาตรฐานแบบสุดยอดกาลเวลาทำอะไรไม่ได้กับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ E-Class โรงจำปาคันนี้นะครับผมต้องบอกว่านอกจากจะสีสวยแล้วนะครับผมประวัติยังสวยจัดเพราะมันคือรถมือเดียวป้ายแดงหาไม่ได้แล้วครับในท้องตลาดที่เจ้าของเดิมใช้มือเดียวจนถึงปีนี้ สามสิบ ปีนิดๆผ่านมา นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ไปกับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ Masterpiece คันนี้ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่างสมบูรณ์ทุกจุดนะครับผมต้องสตาร์ทซะก่อนนะครับไฟยังไม่มานะครับผมแต่ก็ลองเรียบร้อยแล้วคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆนะฮะมารีวิวไม่ทันกับห้าคันก่อนหน้านี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามและรับชม คลิปโรงจำปากรุแตกที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับผมแหมมาช้าเพิ่งมาสิครับเพิ่งได้มานะครับผมรีบเอามารีวิวลงขายให้กับคนที่อยากจะได้ไปสะสมนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมบอกเลยว่าในท้องตลาดไม่มีแน่ประวัติแบบนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับผมสมบูรณ์จัดๆแบบนี้นะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่ารถสามสิบกว่าปีเนี่ยก็ต้องมีเสื่อมไปบ้างตามกาลเวลาแต่ว่า Smart Car ก็หามาให้ในสภาพที่สมบูรณ์เกินราคาเช่นกันนะครับผมตอนนั้นออกใหม่ๆก็เกือบสี่ล้านสี่ล้านบวกลบนะตัว Masterpiece เนี่ยความแตกต่างของ Masterpiece กับตัวไม่ Masterpiece เนี่ยมันมีอะไรบ่งบอกในรถอยู่เยอะเพราะว่ามันเป็นตัวสุดท้ายแล้วเรียกว่าทำทิ้งทวนจริงๆนะครับผมก็คือหัวเกียร์จะต้องเป็นลายไม้เขียนว่า Masterpiece นะครับผมนะฮะแล้วก็ในเล่มก็จะต้องลงว่า ตัวรถรุ่นไหนอะไรยังไงแล้วจะมีตัวย่อของ Masterpiece อยู่ในเล่มเลยนั่นคือ เอ็ม ที พี Masterpiece นะครับผมซึ่งคันนี้ระบุลงอย่างชัดเจนสวยงามจริงๆกับรถมือเดียวป้ายแดงสีเขียวยอดนิยมนะครับเหมาะสำหรับบิ๊กทั้งหลายที่เป็นทั้งทหารข้าราชการเกษียณเนี่ยผมบอกเลยไม่บิ๊กก็จะกลายเป็นบิ๊กทันทีขับคันนี้แต่ไม่ใช่บิ๊กกุ้งนะครับผมตอนนี้กระแสมาแรงสิครับบิ๊กกุ้งของเรานะครับผมใครขับคันนี้เนี่ยรับรองว่า ป๋ามาเฟียบิ๊กแน่ๆด้วยความที่สีเขียวที่ใครก็ตามหาให้เหมือนกับในรถของคุณสันติที่ใครถ้าเกิดได้ดูติดตามซีรีส์ของไทยที่โด่งดังมากๆทำให้รถรุ่นนี้กลับมามีราคาแบบทะลุเป้าเลยนะครับผมจากที่ไม่มีราคาหนังเรื่องเดียวทำให้มีราคาแต่วันนี้ Smart Car มาเปิดกับราคาที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับผมผมเคยเข้าไปสังเกตการว่าตัว Masterpiece ตัวนี้โฉมนี้สภาพแบบนี้เนี่ยเขาขายกัน สองสาม แสนก็มีนะฮะด้วยเนื่องจากหนึ่งความหายากความสมบูรณ์แต่รถผมเนี่ยสมบูรณ์แล้วประวัติยังสวยด้วยเพราะว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงความช้ำของรถเนี่ยจะน้อยกว่ารถหลายๆมือนี่คือเสน่ห์ของการซื้อรถมือสองที่ได้ประวัติสวยๆครับผมรถคันนี้สีเต็มไม่มีผุเลยต้องบอกว่าเจ้าของเดิมรักษาดูแลมากดูเบาะสิครับผมยังสวยเดิมจริงๆเกินกาลเวลานะครับผมผมบอกเลยว่าวิศวกรเขาลืมกำหนดวันหมดอายุของรุ่นนี้มาใครได้ลองขับใครได้ลองขี่ก็จะติดใจกับความนุ่มนวลกับความเกาะถนนของเขาที่มีมากกว่ารถปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับผมก็ต้องยอมรับว่า Mercedes-Benz สร้างคันนี้รุ่นนี้โฉมนี้ออกมาได้สุดยอดโด่งดังไปทั่วโลกนะฮะขายดีสุดๆจริงๆณเวลานั้นในยุคของเขาปี เก้าสิบ ช่วง เก้าสิบ นะครับผมพาไปดูตอนหลังกับสีรอบคันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมนี่ความคือความสวยเดิมของเขานะครับผมรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะมีม่านหลังด้วยนะครับผมลืมบอกตัว Masterpiece นี่จะมีม่านหลังนะครับผมยังใช้งานได้นะครับผมและอีกหนึ่งสิ่งวิธีสังเกตว่าตัว Masterpiece หรือเปล่าจะไม่มีเก๊ะหน้าสิครับผมรถอะไรไม่มีเก๊ะหน้าเพราะว่าเอาเก๊ะหน้าไปทำแอร์แบ็กเรียบร้อยนะครับผมเราจะเห็นว่ามีเครื่องหมาย เอส อาร์ เอส Airbag อยู่ตรงนี้ทำให้เก๊ะตรงเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่ตัว Masterpiece เนี่ยเป็นตัวอื่นเนี่ยโค้ด A โค้ด B เนี่ยก็จะมีเก๊ะไว้เปิดเก็บสัมภาระ แต่ว่าตัว Masterpiece เขาทำทิ้งท้าย ตรงนี้จะเป็นลายวอลนัทไม้แท้ๆ หัวเกียร์จะต้องมี Masterpiece รวมถึงจะมีแอร์แบ็กคู่ด้านหน้าก็คือตัวฝั่งคนนั่งข้างและตัวคนขับที่อยู่ตรงพวงมาลัย นี่คือจุดสังเกตของตัวว่า Masterpiece แท้ไม่แท้นะครับผมแต่จะมีเก๊ะตรงกลางที่มี ไม้เลื่อนตรงนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับถือว่ารักษาไว้ได้สมบูรณ์เกินปีเกินราคาที่เปิดออกไปในวันนี้แสนปลายๆนะครับผมต้องขอบอกว่ารถเก่าเนี่ยมันประเมินมูลค่าไม่ได้อยู่ที่ความพึงพอใจ จะตั้งสักสามแสนแล้วคุณพอใจซื้อก็ขายได้แต่ Smart Car ไม่ทำแบบนั้นครับผมเอาในราคาอิงท้องตลาดนิดนึงนะครับผมแต่สภาพดูครับสีนี่บอกแหมใครเป็นทหารนี่เหมาะจริงๆนะฮะขับลำนี้เนี่ยแหมบิ๊กจริงๆฮะนะฮะจะไม่บิ๊กกลายเป็นบิ๊กทันทีนะครับผมขับไปกินกาแฟขับไปเที่ยวไหนเนี่ยได้สภาพนี้บอกเลยว่าโอ้โหเสียงดังไปไหนครับผม นะฮะก็ ล้อขอบ สิบหก นะครับผม เอ เอ็ม จี สวยๆ กับยางมิชลินปี ยี่สิบสี่ นะครับผมใหม่ๆ สี่ เส้นไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมาก พามาดูฝากระโปรงท้ายสักนิดหนึ่งนะฮะ จะมีคำว่า Masterpiece อยู่ตรงนี้นะครับผม กับรหัสเครื่องยนต์รุ่นของเขา อี สองสองศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่กำลังดีไม่กินน้ำมันเกินไปแบบ อี สองแปดศูนย์ หก สูบคันนี้ สี่ สูบนะครับผม มีเครื่องเสียงให้ หนึ่ง ชุดนะครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมมากับห้องเก็บสัมภาระกับห้องยางอะไหล่เดิมๆนี่คือความสวยเดิมของเขารถมือเดียวป้ายแดงน็อตเน็ตไม่มีขยับนะครับผมถือว่าสวยจริงสวยจัดไม่มีผุเลยนะครับผมหารถมือสอง สามสิบปีไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องพึงระวังไว้นั่นก็คือว่ารถจะผุหรือเปล่านะผมคันนี้ได้ทำการพิสูจน์สังเกตมาให้เรียบร้อยที่ชายประตูล่างจุดสังเกตนะซื้อรถมือสองนะให้ก้มดูสักนิดนะฮะเสียเวลาสักหน่อยดูตรงนี้ของมันนะครับผมถ้าเกิดมันผุเนี่ยอย่าได้ไปซื้อเลยครับซ่อมกันยาวนี่นะครับผมเลขตัวถังอะไรยังมีอยู่ให้เห็นชัด คมเป๊ะจริงๆถือว่าเป็นรถที่เกรดสะสมอีกหนึ่งรุ่นแม้กระทั่งพรมเช็ดเท้าพรมรองเท้ายังเป็นของเดิมออกจากโรงงานณวันนั้นดูสิครับผม Mercedes-Benz หนึ่งแปดเก้าสาม นะครับผมนี่ครับผมวิวัฒนาการของ Mercedes-Benz ที่ให้กับชาวโลกไว้ร้อยกว่าปีนะครับผมกับสุดยอดหนึ่งในตำนานเป็นรถที่ไม่มีวันหมดอายุจริงๆกับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ รถโรงจำปาสีเขียวพิเศษ สีเดิมโรงงานสีแท้ๆสีเดียวกับในหนังคุณสันติที่ขับซิ่งส่งสินค้านะครับผมเป็นทำให้รุ่นนี้ราคา แหมทะลุปุโป่งขึ้นมาเลยทีเดียวใครที่มีสะสมไว้นี่บอกเลยว่ากำไรล้วนๆนะครับผมแต่วันนี้เนี่ย Smart Car มาเปิดกับราคาที่เอาใจคนที่อยากมีไว้สะสมนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่ากับราคาที่คุณจะเสียไปเงินแสนกว่าบาทนะครับผมเอาไปซื้อตำนานซื้อความคลาสสิกเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าเอาไว้ขับเล่นกินกาแฟขับโฉบเฉี่ยวขับโชว์สาวขับโชว์เพื่อนๆในวัยเดียวกันบอกเลยทุกคนจะต้องเหลียวมามองคุณกับสีเขียวที่มันเหมือนกับในหนังสงครามส่งด่วนประกอบกับความสวยเดิมของเขาเบาะเบอะทุกอย่างยังตึงเปี้ยนะครับผมก็จะมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลานี่คือเสน่ห์ของความเป็น รถเก่านะครับผมต้องมีความเสื่อมโทรมเก่านิดนึงมีบ้างนะฮะให้เห็นรอยยับรอยย่น หมายถึงว่า ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะครับผมแต่ถือบอกว่าราคาที่เปิดออกไปเนี่ยจะให้ผมเก็บให้ก็ได้นะครับผมกับ หนังที่อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมนี่ให้ดูสดๆจัดๆนี่นี่คือตำหนิที่มีของรถคันนี้นะมีแค่เบาะเท่านั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้มันทำได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ส่วนอื่นเครื่องยนต์ช่วงล่างแอร์ เกียร์ เครื่องยนต์สมบูรณ์จัดฟิตจริงนะครับผมถือว่าเย็นจริงๆเลยแอร์ที่เปิดอยู่ณตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกับความสวยเดิมของเขากับรถมือเดียวป้ายแดงวิ่ง สองแสน กว่าโลนะครับผมกับรถตัวถังที่ body เดิมๆไม่มีผุไม่มีเฉี่ยวชนพลิกคว่ำมันเป็นแบบไหนต้องเป็นแบบนี้คันนี้เท่านั้นนะครับผมกับ ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ อี สอง สอง ศูนย์ Masterpiece นะครับผมคำว่า Masterpiece เก็บทั้งทีต้องเก็บตัวนี้นะผมจะไปเก็บตัวอื่นตัวย่อยตัวเล็กกว่าเสียเวลาครับซื้อคันนี้คันเดียวจบไปเลยครับผมขับไป meeting เจอเพื่อนที่ไหนกูขับ Masterpiece จบครับผมแหมมีแต่คนมาขอซื้อต่อสิครับราคาที่เปิดออกไปบอกเลยว่าถูกตกใจนะครับผมสภาพผมที่ขายกัน สามแสน บวกลบได้สบายๆเพราะว่าหนังกระแสกำลังมาแต่ Smart Car ไม่เอาเปรียบครับผมเปิดไปแสนไปปลายพอครับผมทัก สนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมเป็นคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เชื่อเหลือเกินว่าใครที่หาโฉมนี้อยู่และอยากได้สภาพสวยๆประวัติใสๆมือเดียวสีสีเขียวในตำนานนะครับผมคันนี้เหมาะสำหรับทุกท่านทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัยเกษียณเป็นทหารข้าราชการทหารตำรวจเหมาะจริงๆกับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ อี สอง สอง ศูนย์ Masterpiece คันนี้ว่าแล้วนะครับผมไปลองชมห้องเครื่องและทดลองขับกันดีกว่าว่ามันวิ่งนุ่มนวลสมราคากับที่เขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่วิศวกรลืมกำหนดวันหมดอายุนะครับผมขับดีจริงๆฮะเก่าแค่ไหนก็ยังขับดีไปลองชมกันครับ มาครับผมได้เวลามารับชมความงามของพลังของเครื่องกับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ อี สอง สอง ศูนย์ Masterpiece นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ M ตองหนึ่ง สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าอัตราบริโภคเคลมไว้ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรถือว่ารับได้ขับได้ทุกวันนะครับผมมากับความสวยใสสวยเดิมรถวิ่งน้อยนะครับประวัติสวยจัดจริงๆมือเดียวป้ายแดงสีเขียวในตำนานสีเดียวกับคุณสันติในสงครามส่งด่วนนะครับผมก็คันนี้พร้อมให้ทุกท่านจับจองในราคาสุดพิเศษหาไม่ได้แล้วครับประวัติแบบนี้มือเดียวป้ายแดงสีเดิมโรงงานขนาดนี้นะครับผมสนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้สวยจัดสวยจริงๆประวัติชัดเจนมือเดียวป้ายแดงหาไม่ได้แล้วครับในท้องตลาดดูสิครับแหมสวยเดิมสวยไปไหนไปลองวิ่งลองขับกันดีกว่าครับ มาครับผมได้เวลามาทำการทดลองขับกับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ อี สอง สอง ศูนย์ ตัว Masterpiece นะครับผมต้องขอบอกว่า Mercedes-Benz ยังไงก็คือ Mercedes-Benz นั่นก็คือความนุ่มนวลในการขับขี่นะครับผมต้องบอกว่า Benz ทำออกมาได้ดีทุกรุ่นจริงๆผมว่าบางทีรุ่นเก่าๆนี่ยังมีความรู้สึกมันขับแล้วนุ่มนวลกว่ารุ่นใหม่ๆด้วยซ้ำเนื่องจาก วัสดุที่เขาได้ทำความปราณีตพิถีพิถันณเวลานั้นเนี่ยอาจจะใช้คนประกอบมือนะครับผมอาจจะแตกต่างกับยุคปัจจุบันที่ใช้เครื่องยนต์เครื่องจักรก็จะมีความละเอียดมากกว่าซึ่งต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ประวัติสวยจริงๆมือเดียวป้ายแดงหาไม่ได้แล้วครับสภาพนี้ในท้องตลาดกับโฉมนี้นะครับผมได้ไปนี่จอดในโรงรถบอกเลยว่าโอ้โหแค่มองก็มีความสุขครับไม่ต้องขับก็แหมดื่มด่ำกับความคลาสสิกของมันได้กับเจ้า ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ อี สอง สอง ศูนย์ ตัว Masterpiece นะฮะหายากจริงๆนะครับผมใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของวันนี้ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงมาแนะนำพร้อมกับให้คุณเป็นเจ้าของในราคาที่ สมเหตุสมผลไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับผมต้องยอมรับว่าหนังสงครามส่งด่วนเนี่ยทำให้เจ้าราคา ดับเบิลยู หนึ่ง สอง สี่ นี่กระโดดขึ้นมาฮะบางที่ สองสาม แสนตกใจครับผมนะฮะต้องถือบอกว่ารถคลาสสิกเนี่ยมันมีแต่มูลค่าเพิ่มถ้าเกิดได้รถที่ประวัติดี สีสวยเครื่องยนต์ดีเนี่ยแหมซื้อไปไม่ต้องกลัวเสียใจครับผมมีแต่กำไรครับเก็บไว้ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งมีราคาว่าแล้วนะครับผมก็สนใจก็ทักกันเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับผมขออนุญาตไปซิ่งครับผมวันนี้รัชดาหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่คราวไปรออยู่แล้วเลยครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงรถสวยขับดีคุ้มค่าทุกสิ่งใครใช้ไปก็ยิ้มไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Summer car, summer car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงรถสวยขับดีคุ้มค่าทุกสิ่งใครใช้ไปก็ยิ้มไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Summer car, leave the door. Summer car, leave.
The dawn. Smart Car.